โอเคเราแหละมาตะอ่าง ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง feyroon channel วันนี้นะคะ
เฟรูน Channel
เราไม่ได้มากินธรรมดาค่ะทุกคนวันนี้เรามีกิจกรรมมาเล่นกับน้องๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามีกล่องปริศนา2กล่องนะคะ ข้างในก็จะเป็นอาหารค่ะ เพราะว่าวันนี้คือ challenge ผัก vs
ขนม
เคจะเป็นไงก็ไปรอชมกันเลยค่ะ โดยกติกาของเรานะคะ มีอยู่ว่าเราจะมีฉลากอยู่ในนี้นะคะ ก็มันจะมีซ้ายกับมีขวานะคะไม่เป็นไรอะ ถ้าเกิดว่าใครจับได้ซ้ายก็เปิดซ้าย ใครจับได้ขวาก็เปิดขวานะคะ และในนี้ก็จะมีผักกับขนมซึ่งเราไม่รู้ว่าอันไหนคืออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเล่นกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ให้น้องจับก่อน เปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน 1 2 3พี่ได้ขวา
หรือได้ซ้าย
โอ้
ซ้ายคือฝั่งไหนอ่ะ
ซ้ายมือขวา มือขวาเขียนหนังสือ พี่อันนี้ ของเป็นอันนี้ไปเลย
หรืออันนี้ โอ้ หนูจะได้อะไร
1 2 3เฮ้ย เลนะคะ ตอนนั้นพี่จะกินก่อน อือหืออร่อยอ่ะ อร่อยมาก
ขอให้พี่เจอสิ่งที่แย่ที่สุดตาต่อไป
อือหือ มันกินให้หมดเลย อือหือ
เตรียมน้ำรอเลยได้ไหม เตรียมน้ำรอไว้เลย ผักกาดมันก็ไม่ค่อยแย่นะ
ขอกินน้ำมั่ง
แต่ว่าไม่ชอบ หั่น เอ้ย เอากินแค่นี้พอไหม
ค่ะ
แค่นี้พอไหม
ตาเฟิร์สตาเฟิร์ส ได้ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปชมตาต่อไปเลยค่ะ
ประเด็นคือล้างอย่าง
ล้างยัง โอเคค่ะ มาตาต่อไปค่ะ ให้เปิดจับ
เอานี้
ตั้งแต่เล่นหมาพี่ได้กินกับขนมอ่ะ
ขอ
พี่ขวา
หนูซ้าย หนูคิดว่าหนูก็น่าจะได้ขนมนะ
มา 1 1 2 3
เย้ ขนมยา
เป็นมะเขือยาวค่ะ อะไรอะขนมยาว อ๋อขนมดาว
ของ นี่ โอ้ความเปรี้ยวติดคอ
อะไรนะ
ความเปรี้ยวติด
ความเปรี้ยว ความเปรี้ยวจากมะนาว
อะไรไม่นะ หนูให้พี่กินขนมตั้งสองรอบนี่ไง อร่อย
เสือกันนะคะ ก็กินได้ ลองชิมไหม
แต่ไม่อร่อย
ลองชิมไหม
ไม่
ก็กินได้ไง
กินได้แต่ไม่อร่อย ใช่ไหม หมาอยากกิน
อยากกินไหมอ่ะ
แล้วพี่ต้องกินชิ้นใหม่นะ
หมาไม่กินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องกินชิ้นใหม่นะ
เฟิร์สพี่ต้องเล่นมายากล
อะไร
หนึ่งหลับตา หายไปแล้ว โอเคเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะโอเคเราแหละมาตา โอเคเรามาตาอะไรวะ โอเคเรามาตาต่อไปกันเลยดีกว่า <laughs> เรามาตาต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ยัง ยัง ว่า
มันแย่งซีนอ่ะ
อุ้ยขาดเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ขวาค่ะ
ตายค่ะ
เฮ้ย
อยากได้ขนมอยากได้ขนม
มา หนึ่ง สอง สาม เอาอันนี้ไหม
เอา
แบ่งชาโคด้วย ASMR หมา กินเปล่า กินไหม กินไหมอ่ะ ไม่กินอ่ะ
มันจะกินไหมอะดิ
นี่ กินอะไรวะ
โอ้ยหันตูดเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย ไป ไป นึกว่าจะอ้วก
แบ่งให้ชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยขอบใจ <laughs> พี่แบ่งมาได้เฟิร์สชิ้นหนึ่ง
ไม่เอา
<laughs>
อร่อย
ได้เลย
พี่กินอันนี้ก่อนแล้วค่อยกินอันนี้นะ
พี่กินอันนี้ก่อนค่อยกินขนมไม่ได้อะ ไปกินไปกินไป
แต่ว่าความขมมันก็จะติดนะ เอาให้หมดเลยได้ไหม
เออกินไปเลยหมดเลยแหมอยากกินอะดิ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิน มะระกันนะคะ ขมมาก
ขนมก็ขมใช่ไหม
ใครบอกมะระหวานเดี๋ยวเขาไม่ได้หมายถึงอันนี้ป่ะ
ใช่
เหรอ
หมายถึงเนี่ย
อันนี้มันเป็นอันยาวนะ โอเคค่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนใครรู้ว่ามะระหวานที่คนอื่นเขาพูดถึงมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างนะคะใครชอบ
แม่เมืองแม่เมืองแม่เมือง
อะไร อะไร
แม่เมืองมะระหวาน
ใครชอบ challenge แบบนี้นะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างนะคะ feyroon กับน้องจะได้ทำ challenge อะไรแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้ด้วยนะคะ
<laughs> แล้วก็กดกระดิ่งและก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากทำให้ทำคลิปอะไรนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย